ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Smild Channel อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Channel ของเราจะมานำเสนอในส่วนของปืนขนาด .45 นะครับหรือขนาด 11 มิลลิเมตรนะครับ 5 อันดับนะครับว่ามีตัวไหนยอดนิยมนะครับเรียงจากอันดับที่ 5 ไปจนถึงอันดับแรกที่คนนิยมใช้กันนะครับผมก็เราได้รวบรวมข้อมูลนะครับจากเพื่อนๆในกลุ่มปืนต่างๆนะครับ ก็สอบถามความคิดเห็นเข้ามาครับก็ได้มาเป็น 5 อันดับนี้นะครับที่ผมจะมานำเสนอกันนะครับไปชม กันเลย คำเตือนอาวุธปืนเป็นสิ่งผิดกฎหมายหากไม่มีทะเบียนและใบอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ผู้ที่มีไว้ครอบครองต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่และควรศึกษาเรียนรู้ก่อนใช้งานไม่ควรพกพาไปในที่สาธารณะควรเก็บไว้ในที่มิดชิดเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ครับเรามาเริ่มอันดับที่ 5 นะครับก็คือ Kimber Eclipse Pro .45 นะครับ Kimber นะครับจดบริษัทนะครับในปี 1979 นะครับเริ่มงานด้วยการผลิต ปืนยาวลูกเลื่อนนะครับเกรดสูงก็คือโมเดล 82 ขนาด .22 LR นะครับแล้วก็ โมเดล 84 นะครับที่มีฉนวนกลางนะครับมีจุดขายคือความสวยงามแล้วก็ปานีตแบบคลาสสิกนะครับ แม้ว่าตัวปืนจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในแง่ธุรกิจ ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเนื่องจากบริษัทนะครับยึดติดกับกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิมจนเกินไปนะครับทำให้มีการผลิตด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็สินค้ามีให้เลือกที่จำกัด ส่งผลให้ฐานลูกค้าแคบนะครับในที่สุดก็ต้องขายกิจการออกนะครับส่วน Eclipse Pro นะครับผมซึ่งในระบบ การตั้งชื่อรุ่น Kimber Pro คือลำกล้อง 4 นิ้วนะครับด้ามยาวปกติ รับซองกระสุน 8 นัดในขนาด .45 นะครับเทียบกับ Colt Commando ลำกล้องยาวกว่าคือ 4.25 นิ้วนะครับแต่ด้ามสั้นกว่าบรรจุกระสุน 7 นัดนะครับ Eclipse เป็นการแต่งผิว 2 สีขาวตัดดำนะครับส่วนสีขาวก็คือเนื้อสแตนเลสขัดเรียบจุดสำคัญของรุ่นนี้นะครับไม่มีเลข 2 โรมันต่อท้ายนะครับซึ่งหมายความว่าระบบการลั่นไกเป็นซีรีส์70 แท้ๆนะครับรายละเอียดตัวปืนนะครับก็เป็นวัสดุสแตนเลสทั้งโครงแล้วก็ลำเลื่อนลำกล้องเป็นเหล็กกล้าเกลียว 6 เกลียวนะครับเวียนซ้ายปลายลำกล้องเสริมหนาไม่ใช้บูทนะครับเป็นสปริงลำเลื่อนขนาด 22 ปอนด์แกนสแตนเลสยาวตลอดนะครับก็หลังอ่อนหางยาวพ้นนก ให้จับได้สูงขึ้นนะครับ แกะลายกันลื่นนะครับขนาด 30 เส้นต่อนิ้วนะครับหน้าด้ามแต่งลายรับกันทำได้ดีนะครับประกับด้าม ทำจากวัสดุ G10 สีเทาดำนะครับศูนย์แบบต่อสู้มีจุดเรืองแสง 3 จุดนะครับข้อสรุปของปืนก็ขนาดกระสุน .45 แบบ ACP นะครับบรรจุ 8 นัดนะครับ มิติปืนก็ 194 คูณ 139 คูณ 32 มิลลิเมตรนะครับ ลำกล้องยาว 4 นิ้วน้ำหนักอยู่ที่ 1,080 กรัม แรงเหนี่ยวไกอยู่ที่ 1,850 กรัมหรือประมาณ 4 ปอนด์นะครับ วัสดุโครงลำเลื่อนเป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็ลำกล้องทำจากเหล็กกล้า ระบบไกเป็นซีรีส์70นะครับผม ลักษณะของการใช้งานก็อย่างเช่นพกใส่ซองต่อสู้ในรูปแบบของปานกลางนะครับ นี่ก็คือ ตัว Kimber Eclipse Pro .45 นะครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 4 นะครับ STI Spartan 3 นะครับ STI สร้างชื่อโดยการออกแบบช่วงล่างของปืน 1911 นะครับ ใช้หลักการ modular นะครับ แยกส่วนรางปืนกับส่วนโครงด้าม โดยรางปืนเป็นเหล็ก รับลำเลื่อนแล้วก็แกะสลักชุดลั่นไกนะครับ โครงด้ามเป็นไฟเบอร์คุมสะพานไกได้ดี จุกระสุน.45 auto ได้นะครับ 11+1 นัด มากกว่าลูกโม่มาตรฐานถึงเท่าตัวนะครับ STI Spartan 3 เป็น 1 ใน 3 ของชุด Spartan ที่โรงงานตั้งใจให้เป็นปืนใช้งานหนัก โดยแต่งเฉพาะจุดสำคัญเพื่อให้คุ้มค่าเงินมากที่สุดนะครับ โดยปกติ STI ใช้เลขอาราบิกบอกความยาวของลำกล้องต่อท้ายสำหรับตัวเลขโรมันโดยทั่วไปจะหมายถึงอันดับ เช่น Mark II คือรุ่นที่ 2 แต่สำหรับ Spartan 3 กระบอกคือ 3 4 5 ก็จะหมายถึงความยาวลำกล้องตั้งแต่ 3 นิ้ว 4 นิ้ว และก็ 5 นิ้วนะครับ ตามลำดับของความยาวลำกล้อง Spartan 3 นะครับหากถอดออกมาวัดจริงๆนะครับ นอกตัวปืนจะได้ 3.24 นิ้ว นะครับ รวมทางลาดปอดกระสุนด้วย เป็นลำกล้องหนาไม่ใช้บูชข้อปลายลำกล้องนะครับ สปริงลำเลื่อนมีแกนสปริงชิ้นเดียวยาวตลอด ลำเลื่อนแล้วก็โครงปืนรมดำด้านนะครับ ศูนย์ต่อสู้ติดตั้ง 2 หางทั้งหน้าแล้วก็หลัง นกสับ โป่งนะครับ เพื่อลดน้ำหนัก แล้วก็หลังอ่อนหุ้มหางนกจับสูงได้ไม่ต้องกลัวหนีบมือเลยนะครับ เรือนสปริงนกสับและด้ามจับ ตรงแกะลายกันลื่น หน้าด้ามเรียบประกบด้ามไม้แกะลายข้าวหลามตัดสวยงามนะครับ STI Spartan เป็นปืนพกตัวเล็กหมัดหนัก เหมาะสำหรับผู้ที่คุ้นเคยกับระบบการทำงานของ 1911 ใช้เป็นปืนพกซ่อนในชายเสื้อได้นะครับ ข้อมูลนะครับก็ขนาดกระสุน.45 แบบ ACP หรือ 11 มิลลิเมตรนะครับ จุกระสุน 6 นัดนะครับ มิติ ก็อยู่ที่ 186 130 แล้วก็ 34 มิลลิเมตรลำกล้องอยู่ที่ 82 มิลลิเมตรหรือ 3.24 นิ้วนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 915 กรัม แรงเหนี่ยวไกอยู่ที่ 1,050 กรัม หรือ 4.5 ปอนด์ ค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับ วัสดุก็ทำจากเหล็กกล้านะครับ ผิวรมดำด้าน ด้ามไม้นะครับ แกะสลัก รูปข้าวหลามตัด ลักษณะการใช้งานก็ ใช้พกซ่อนแล้วก็ต่อสู้ในระยะที่ปานกลางนะครับ ก็ สำหรับอันดับที่ 4 นะครับ STI Spartan 3 แล้วก็มาถึงอันดับที่ 3 นะครับ ก็เป็น glock 30 นะครับ ขนาด .45 นะครับ บริษัท glock นะครับ เริ่มสายการผลิตอาวุธจากการผลิตระเบิดมือสำหรับการฝึกซ้อมนะครับ แมกกาซีน มีดพก แล้วก็พลั่วสนามให้กับกองทัพออสเตรียนะครับ ในช่วงปี 1970 จนกระทั่งได้ออกแบบปืนพกขนาด 9 มิลลิเมตร เสนอให้กองทัพออสเตรียนะครับ มีรุ่นว่า glock 17 นะครับ แล้วก็ได้รับการสั่งซื้อแล้วก็ส่งมอบโดยกองทัพออสเตรียในปี 1982 แล้วก็กองทัพนอร์เวย์ในปี 1984 แล้วก็ในปี 1985 ครับ glock ได้ขยายฐานการผลิตในรัฐจอร์เจียที่สหรัฐอเมริกา และได้พัฒนาปืนรุ่นใหม่ๆ ได้แก่ glock 19 ในปี 1988 จนได้รับความนิยมในกองทัพสหรัฐ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ และผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ปืน glock เป็นระบบเข็มพุ่งที่พัฒนามาจากระบบ Boeing FN นะครับ ที่ปลดกลอนด้วยตะขอเกี่ยวใต้ลำกล้องโดยพลิกแพลงให้เป็นทางลาดใต้รังเพลิง แล้วก็ขัดกลอนด้วย สันหลังเพลิง ด้านบนนะครับ กับร่องบาก ด้านบนสไลด์ ช่องคายปลอกกระสุนด้านหน้า บางตำราเรียกระบบนี้ว่าเป็น Bowing Pattern นะครับ โดยเข็มแทงชนวนเนี่ยจะมีสมอล็อกไว้ตลอดเวลา เมื่อขึ้นลำหรือดึงสไลด์ถอยหลังระยะหนึ่งจะมี การง้างเข็ม ไว้ครึ่งหนึ่งเรียกว่าจังหวะ half cock ต่อมาเมื่อเราเหนี่ยวไกปืนเพื่อจะยิงจะเป็นจังหวะสุดท้ายที่ จะมีส่วนของสะพานไกปืนไปปลดกลอนสมอนะครับ ให้เข็มแทงชนวนพุ่งออกไป ถ้าไม่เหนี่ยวไกปืนก็จะไม่ลั่น นี่เป็นจุดขายของ glock ที่มีไกปืนแบบ safe action ตัวสไลด์นะครับทำด้วยเหล็กกล้าเคลือบสารเทนิเฟอร์ เป็นที่ยอมรับว่าทนทานจริงๆนะครับ แล้วก็สไลด์ออกแบบให้เป็นทรงต่ำเป็น low profile แนวยิงจะลดลงมา อยู่ที่ใกล้ๆมือจับ ผู้ยิงก็สามารถรับแรง recoil ได้ดีทำให้ยิงง่ายและก็แม่นยำด้วยนะครับ glock 30 นะครับ ก็ใช้กระสุนขนาด .45 แบบ ACP บรรจุกระสุน 10 นัดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 955 กรัม ความยาวลำกล้องอยู่ที่ 3.77 นิ้วนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นของ glock 30 จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ glock 30 ก็มาถึงอันดับที่ 2 ครับ LesBaermonolithHeavyWeight นะครับ เป็นปืนยิงเป้าที่ LesBaer ภูมิใจเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นรายแรกที่ทำ โครงปืนส่วนครอบยื่นยาวเสมอ ลำเลื่อน โครงปืน สวยเรียบนะครับ มีความรู้สึกเป็น ปึกแผ่นเดียวกันนะครับ สอดคล้องกับชื่อรุ่นเมื่อเปิดตัวครั้งแรกนะครับ Monolith หนักกว่ารุ่นมาตรฐานถึง 100 กรัม และก็ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า Les Baer เพิ่มความหนาของรางปืนให้หนักขึ้นอีก 100 กรัมนะครับ เป็นรุ่น Heavyweight พร้อมทั้งจดสิทธิบัตรออกแบบเป็นทรัพย์สินทางปัญญา จะเห็นว่ามีปืนรางเต็มคล้ายกันก็คือ 2011 ของ STI กับ CZ เท่านั้นยัง มีปืน 1911 ยี่ห้ออื่นที่ทำเลียนแบบด้วยนะครับ Monolith แต่งทุกจุดตามมาตรฐานของ Les Baer คือโครงปืนและลำเลื่อนเหล็กฟิตหนาแน่นเป็นพิเศษนะครับลำกล้องสแตนเลสระดับยิงเป้าแข่งลำเลื่อนแกะลายเป็นเส้นละเอียดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังศูนย์แบบยิงเป้าปรับได้นะครับ ติดตั้งให้เตี้ยที่สุดแล้วก็ไม่ยื่นเกะกะ ศูนย์หน้าติดตั้งแบบกัดหางนะครับ ขวางโครงแข็งแรงแบบใช้สลักย้ำช่องสลักปอก ขวานกว้าง ขอล้างปอกขัดเงา ขาเตะปอกยาวเป็นพิเศษนะครับ ปรับไกลไว้ที่ 4 ปอนด์หลังอ่อนหางยาวนะครับ รับนกให้จับได้สูง มีสันหลังล่างแล้วก็เพิ่มความหนาแน่นในการทำงาน เรือนสปริงนกสับแบบรางตรง แกะลายกันลื่นนะครับ อย่างละเอียด สันด้ามเพิ่มส่วนปลายปากรับซองกระสุน ด้ามไม้คัดลายสวยงาม จุดด้อยก็มีเพียงอย่างเดียวคือหนัก แล้วก็ไม่เหมาะสมกับการพกพา ขนาดกระสุน.45 แบบ ACP นะครับ บรรจุกระสุน 8 นัด มิติปืนก็อยู่ที่ 210 คูณ 148 คูณ 35 มิลลิเมตร ลำกล้องยาว 127 มิลลิเมตร หรือประมาณ 5 นิ้ว น้ำหนักอยู่ที่ 1,280 กรัม แรงเหนี่ยวไกอยู่ที่ 1,580 กรัม หรือประมาณ 3.5 ปอนด์ วัสดุก็เหล็กชุบนะครับ ทั้งหมดเลย ปืนค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว นี่ก็คือ Last Bear Monolith Heavyweight นะครับ มาถึงอันดับที่ 1 นะครับ Colt GoldCup เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 กีฬายิงปืนได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในสหรัฐอเมริกานะครับ โดยสมาคมยิงปืนแห่งชาติ NRA เป็นผู้กำหนดกติกาต่างๆ ให้แข่งยิงปืนสั้นแม่นยำด้วยปืน 3 กระบอกก็คือขนาด.22 ตัวแทนประชาชน ปืนฉนวนกลาง ตัวแทนตำรวจไม่กำหนดขนาดกระสุนแล้วก็.45 ในช่วงที่โค้นะครับประสบปัญหาด้านการจัดการจนเกือบล้มละลาย ปืนคุณภาพสูงหลายๆรุ่นถูกยกเลิก ต่อมาเมื่อตั้งตัวได้จึงค่อยๆรื้อฟื้นปืนขายดีในอดีตมาผลิตใหม่ เนื่องจากปืน M1911 เป็นชื่อของทางการทหารไม่มีลิขสิทธิ์คุ้มครอง โคจึงพยายามสร้างความแตกต่างโดยตั้งชื่อรุ่นพื้นฐานเป็น 991 ก็ไม่ติดปากลูกค้าเหมือนเดิมแต่ Colt GoldCup เป็นเครื่องหมายของการค้าของ Colt นำกลับมาผลิตใหม่ ได้ผลการตอบรับเป็นอย่างดีเมื่อระบบการแข่งขันเปลี่ยนไปการยิงแบบรณยุทธ์ได้รับความนิยมมากขึ้น ในปี 2017 Colt จึงแยก GoldCup ออกเป็น 2 แนวทางอย่างชัดเจนก็คือ National Match เหล็กรมดำสำหรับการแข่งเป้านิ่งกับ Trophy เหล็กสแตนเลส สำหรับการแข่งขันรณยุทธ์จุดที่แตกต่างนอกจากวัสดุคือรุ่น Trophy เน้นจับสูงด้วยหลังอ่อนหางยาวและการปาดเนื้อโลหะที่ โก่งไกลขึ้นไปเล็กน้อยเสริมด้ามเป็นบ่อรับแมกกาซีนให้บรรจุได้เร็วขึ้นศูนย์หน้าเพิ่ม เส้นรวมแสงสีแดงนกสับเปลี่ยนเป็นแบบห่วงลดน้ำหนัก ด้ามเป็น G10 นะครับสีขาว สลับสีฟ้า ด้ามไม้สีเข้มของรุ่น National Match GoldCup Trophy Stainless ในรูปแบบล่าสุดสามารถลงแข่ง IPDA ในกลุ่มของ Custom ได้นะครับก็ IPSC รุ่นคลาสสิกโดยไม่ต้องแต่งเติมแม้จะออกแบบให้เป็นปืนต่อสู้แต่ความแม่นยำจากลำกล้อง NM ก็เทียบได้กับปืนแข่งขันยิงเป้า และใช้เป็นปืนพกนอกหรือปืนเฝ้าบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ Colt GoldCup Trophy นะครับขนาดกระสุนก็ .45 แบบ ACP
There's two in the same hole.
ซึ่งมีขนาด 9 มม.ด้วยนะครับผม ความจุกระสุน 8 นัด มิติปืนก็ 216 154 คูณ 32 มิลลิเมตรลำกล้องยาว 128 มิลลิเมตรหรือ 5 นิ้ว 6 เกลียวเวียนขวานะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,180 กรัม แรงเหนี่ยวไกอยู่ที่ 1,800 กรัม ประมาณ 4 ปอนด์ วัสดุมาจากสแตนเลส ด้ามลามิเนต G10 นะครับ ลักษณะก็ใช้เฝ้าบ้านแล้วก็ยิงเป้านะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 อันดับปืนขนาด .45 ที่เพื่อนๆในกลุ่มนะครับ หลายๆกลุ่มโหวตกันเข้ามา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้กับ Smile Channel ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ